สวัสดีค่ะ พบกับแนน พบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Ranger XLS ค่ะ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวเลยนะคะ มาชมกันเลยค่ะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เคสนี้นะคะ request มาเลยค่ะ อยากได้เป็นชุดแต่ง Victor รอบคันเลยนะคะค่ะ ในส่วนของอ่ากันชนหน้านะคะ จะเป็นกันชนหน้า Victor ค่ะ อยู่ดูใต้ล่างได้เลยค่ะ มันจะเขียนคำว่า V I C T O R Victor นะคะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะ จะเป็นกระจังหน้า มีไฟสามจุดสีขาวนะคะค่ะ แล้วก็ไฟด้านข้างซ้ายขวาก็เป็นสีขาวค่ะค่ะ ในส่วนของด้านข้างเลยนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ แบบ หก นิ้วนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นมาพร้อมกับชุด Victor เลยนะคะ แม็กเดิมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ แม็กเปลี่ยนมาใหม่เลย จะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น roll bar ค่ะ roll bar จะเป็น roll bar Outlander นะคะค่ะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยนะคะ นี้ลูกค้าใส่เพิ่มด้วยนะคะ จะเป็นคำว่า Ranger อยู่ข้างหลังค่ะ จะเป็นอักษรอะคริลิกเลยนะคะค่ะเป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งรอบคันกับเจ้าตัว XLS นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขากระเราพึงนะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย